เปิดฝาไว้ไม่แช่อะไร
เอ้า อันนี้เขาบั้งแล้ว อันนี้เขาไม่ได้บั้ง
อืม
บั้งก่อนจะได้หมักเข้าเครื่องง่ายๆ อร่อยๆ
ไม่จะตำส้มตำเหรอ
มื้อนี้เราสิทอดอันปลาน้อยกินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง นี่ปลาน้อยข้อยซื้อมาห้าสิบบาท เขาเจ้าตัดหัวมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้บั้งเนาะ เราก็สิบั้งแล้วเราก็สิหมัก หมักให้มันแซ่บๆทอดกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็สิเฮ็ดกินข้าวเที่ยงเด้อจ้า อันนี้บั้งก็น้อยโพดนี่ ข้อยก็สิบั้งแบบนี้เลยให้เครื่องมันเข้าง่ายๆ
ที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่านอกเหนือจาก
คันเครื่องมันเข้าทั่วถึงเราก็ทอดไปมันก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง
เรื่องราวของทางคุณไอซ์รัชนกนะครับ
นี่ บั้งแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งมาพูดคุยกันที่ช่องสามนะครับโดยที่พี่สรยุทธ์เนี่ย
ตอนนี้เราก็บั้งปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เราก็สิเทใส่กะละมังแบบนี้เลยค่ะ
ไม่เห็นเลย
นี่เสร็จแล้วบัดนี้เราก็สิหมักเด้อพี่น้อง สิ่งที่ข้อยสิหมักกันนี่เลย เราสิใส่รสดี ผงปรุงรสหรือว่ารสดี เราก็สิใส่จักหน่อยนึง แล้วก็อันนี้ ผงนัวพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อเขาเจ้าว่า เราก็สิใส่ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว นี่หมักแค่สามอย่างเลยจ้า หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว เราก็สิคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าเสร็จแล้วข้อยก็สิหมักทิ้งไว้ประมาณห้านาที
วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือเราพยายามที่จะอธิบาย มีโอกาสได้ไปทำความรู้จักแล้วก็ไปพูดคุยกันแล้ว
นี่หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วข้อยก็สิปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้เนาะ ปิดไว้บ่ให้แมงวันมันเข้าเนาะค่ะพี่น้อง ในระหว่างที่เราท่าปลาของเราอยู่นั่นข้อยก็สิมาฝานบักหุ่งไว้เด้อพี่น้อง บักหุ่งมื้อนี้ข้อยก็สิใช้บักหุ่งแบบลักษณะกลมๆแหมพี่น้อง บักหุ่งนี่ก็ได้มาพู้นมาจากบ้านอานนท์เด้อพี่น้อง ก็โดนแล้วเนาะ หลายเดือนแล้วตั้งแต่อาโพดลงมาพู้นล่ะ มันสดๆจากต้นเนาะมันก็เลยเก็บได้โดน มื้อนี้ข้อยก็สิสับเบิดเลยเด้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งข้อยก็สิสับแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปขายของตลาดนัดบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกิน ก็สิได้สับไว้ มื้อใดกลับมาอยากกินตำบักหุ่งเราก็สิเอาออกมาตำได้เลยนะจ้า
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเองเนี่ยก็เกิดขึ้นบนโต๊ะ
อันนี้เราสับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วข้อยก็สิฝานแบบนี้เด้อพี่น้อง หน่วยมันหนักเนาะเราก็สิบ่ยกดอก นี่
เดี๋ยวผมขออนุญาต
การตำบักหุ่งนี่ข้อยสิใช้มักใช้วิธีการสับเนาะ คันแม่นว่าขูดนั่นข้อยว่ามันบ่ค่อยแซ่บปานใดแหม แล้วแต่ความมักเนาะ
พูดที่นู่นแล้วกัน
นี่เราก็สิฝานแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกยังไงนะครับ
สับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ข้อยเอาส่ำนี้พอ มื้อนี้ข้อยฟ้าวไปขายของตลาดนัดเนาะ อันนี้ก็สิถิ่มปกติแล้วข้อยสิสับเอาจนว่าเบิดบ่ยังหยังเลยเดะ สิเหลือไว้แค่หม้องนี้ บัดนี้มื้อนี้เอาส่ำนี้ก็พอค่ะพี่น้อง เราฟ้าวเนาะ มาต่อไปเราก็สิไปทอดปลากันเลยจ้า ตอนนี้เราก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟเสร็จแล้วเราก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปเนาะค่ะพี่น้อง การทอดปลานี่เราก็สิใส่น้ำมันหลายแหน่ คันเราใส่น้อย มันก็จั่งใดล่ะ คันแม่นว่าเราใส่น้อยปลามันสิติดกระทะนำหั้นนะ น้ำมันมันบ่พอเนาะ
กระแสนะครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคือไป
นี่ เห็นบ่ เบิดบักหลายหนึ่งค่ะ
พบสวัสดีนะครับคุณเอกครับ
ตอนนี้น้ำมันพืชของเราเริ่มร้อนแล้วเนาะค่ะ เราก็สิเอาปลาที่เราหมักไว้ลงไป
เรื่องนี้นะฮะ แล้วก็มีความก็ไม่เคยเห็นจริง อาจจะโอ้โหครับไม่ใช่ครับที่เราเคยพูดคุยเรื่องของอินเดียนะที่แล้วผมไม่มีโอกาส
นี่ค่ะพี่น้องปลาห้าสิบบาทนี่เต็มกระทะเลยค่ะ
ได้ เจอกันตั้งแต่ที่ผ่านมา
อันที่จริงต้องแบ่งทอดสองเทื่อพุ่นละแต่ว่าตอนนี้ข่อยฟ้าวเนาะมันก็
การเป็นประชาชนที่
สิฮอดบ่ายโมงแล้ว เวลาตอนนี้มันสิบ่ายโมงแล้วข่อยก็ย้านสิไปตลาดบ่ทันเนาะข่อยก็เลยสิใส่นำกันเบิดเทื่อเดียวเลย
ผมอยากเ
ในระหว่างที่เราทอดปลาเราก็สิมาหั่นอันพวกหอยพวกหยังเตรียมไว้เนาะพี่น้องมื้อนี้ข่อยก็สิเฮ็ดตำป่าเด้
ห็น ออกออกประมาณนั้นครับใช่ไหม
หอยอันนี้ก็สิเป็นหอยที่ว่าเขาเจ้าต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เราต้องการเลยค่ะ
มันเกี่ยวกับไม่ใช่ใส่อะพี่ จริงๆ
นี่ค่ะพี่น้อง หอยมื้อนี้ข่อยก็ซื้อมาในราคาสิบบาทเด้
ว่าหรอก
ก็สิเป็นเศษมันเนาะมันก็บ่หลายข่อยก็สิบ่ได้ใช้หลายก็เลยสิซื้อมาก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้า
ใช่ไหม
หลังจากที่เราหั่นหอยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อต่อไปข่อยก็สิมา
ใช่คือกันเนี่ยสองคน
หั่นหมูยอต่อเนาะ
ผมเริ่ม
ในส่วนของหมูยอนี่เราก็สิใส่ครึ่งแท่งเด้พี่น้อง อันนี้ก็สิยาวกว่าเนาะข่อยก็สิเก็บไว้ บัดนี้ครึ่งเดียวนี่เราก็สิใส่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ใส่หลายๆก็ย้านเราสิกินบ่เบิดเนาะ
หนูมีงานอยู่คน
นี่การหั่นเราก็สิผ่าครึ่งเสร็จแล้วเราก็สิมาหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้เลยค่ะ
ลูกค้า หนูอ่ะไม่มีจริงๆนะพี่ โอ้เอ็นดู เพราะถ้าเห็น
นี่ค่ะพี่น้องหมูยอของเราก็สิได้ประมาณนี้แหล้วเนาะจ้ะ
ลองหาจะได้เห็นภาพเลย
หลังจากนั้นเราก็สิมาหั่นหน่อไม้ต่อ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ที่ว่าเราต้มสุกเนาะพี่น้อง
แรกเลยนะ
หน่อไม้ตัวนี้ก็สิเป็นหน่อไม้อันเดียวกันกับที่ว่าแม่อันดาเฮ็ดแบบหน่อไม้อัดถุงนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปหน่อไม้อัดถุงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ข้อยบ่มีเวลาแหม
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว
ข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะ แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องเฮ็ดไว้กิน
เริ่มมาแล้วเริ่มมา
มันหน่อใหญ่เนาะ เราก็สิผ่าแบบนี้เลย
วิดีโอคอลคุยกับเขาเคยขอเขาไหมมีครับ มีเหมือนกันใช่ครับ ผมอ่ะพยายามขอวิดีโอคอลเขา แต่เขาอ่ะ
การหั่นเราก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เราต้องการประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เขาเห็นว่าผมก็ใส่ บางทีพี่ก็ได้ยินเหมือนกันนะหนู ก็อาจจะไป
นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ทอดปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้ อันนี้มันบ่ได้ไหม้เด้อนี่มัน
ตัวอย่าง
สีมันหังเข้มเพราะว่าเราใส่ซอสเนาะ ต่อไปเราก็สิไปลวกอัน
มันยังไงมัน
อิหยังเกาะลวกหน่อไม้หมูยอแล้วก็
คือตอนที่ผม
หอยเชอรี่ที่ว่าเราหั่นเตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
ผมก็ให้ดูครับว่าบุคคล
น้ำของเราร้อนแล้วเนาะเราก็สิเอาวัตถุดิบที่ว่าเราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป
และเธอพร้อมที่จะเจอแน่นะ
นี่เราก็สิลวกพร้อมกันเลยพี่น้องมื้อนี้เราฟ้าวสิบ่มีการลวกแยกใดๆทั้งสิ้น
แล้วบอกให้ด้วยว่าที่จะมาหาหนูเนี่ย
ลวกใส่นำกันเลยค่ะ
มีข้อตกลงที่
เราลวกเสร็จแล้วเราก็สิตักขึ้นมาพักไว้เนาะ การลวกนี่โดยเฉพาะหอยโซลี่หอยโซลี่หอยเชอรี่เราสิบ่ลวกโดนเด้พี่น้องค่ะแม่นว่าเราลวกโดนมันจะเหนียว มันเหนียวแล้วมันก็สิบ่แซ่บ นี่จ้า ตักขึ้นมาพักไว้แบบนี้เลยค่ะ วัตถุดิบที่เราสิใส่ในการเฮ็ดเมนูตำป่านั่นก็สิมีเราก็สิใส่ไปเลยเด้พี่น้อง สิมีอันบักพริกสด แล้วก็สิใส่กระเทียมลงไปประมาณสามขีดบัดนี้ ก็สิใส่พริกขั่วลงไปนำนี่เราอยากกินเผ็ดๆเนาะก็สิใส่ลงไป นี่เราก็สิตำให้มันแหลกจักหน่อยหนึ่ง ตามด้วยถั่วฝักยาว แล้วก็ มะเขือเทศ มะเขือเทศใส่หลายๆเลย ตามด้วยบักนาว บักนาวมื้อนี้ข้อยก็สิใส่ทั้งเบิดหน่วยหนึ่งเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็สิบ่บีบเด้พี่น้อง เราก็สิใส่แบบนี้เลยจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ประมาณสองทัพพีเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราตำหลาย เครื่องมันหลายเราก็สิใส่หลายๆแหน่ ตามด้วยผงชูรส หนึ่งช้อนชา น้ำตาลนี่ประมาณสองช้อนชา เอาใส่สามซะไป เพราะว่าเราใส่น้ำปลา เอ้ย เราใส่อัน น้ำบัก น้ำอิหยังเกาะ ใส่น้ำปลาร้าหลาย เออ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึง เสร็จแล้วเราก็สิตำยั่วๆให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากัน หลังจากที่เราตำยั่วๆส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันนี้แล้ว เราก็สิเอาบักหุ่งใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย วัตถุดิบที่เราลวกไว้ วัตถุดิบที่เราลวกไว้นั่นก็สิมี หน่อไม้ หน่อไม้สดต้มสุก มีอัน หอยเชอรี่ แล้วก็สิมีหมูยอเนาะค่ะ หลังจากที่เราใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปครบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็สิตำให้มันเข้ากัน ตำยั่วๆให้มันเข้ากัน หลังจากที่เราตำเสร็จแล้ว เราก็สิตักใส่ถาดเลย